สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูบีเหมือนเดิมเลยค่ะในกิจกรรมเกมการศึกษา เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆหยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาค่ะ เราอยู่ในเรื่องที่สองค่ะ เรื่องเครื่องมือช่าง เด็กๆรู้ไหมคะว่าเครื่องมือช่างจะมีอะไรบ้าง คุณครูจะยกตัวอย่างคือช่างเย็บผ้าแล้วก็ช่างไม้ค่ะ ช่างเย็บผ้าก็จะมีเข็มเย็บผ้า มีกรรไกรตัดผ้า และก็จักรเย็บผ้าค่ะ ส่วนช่างไม้จะมีกบไสไม้ ค้อน ตะปู เลื่อย และไขควงนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะทำใบงานหรือยังคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูใบงานพร้อมๆกันค่ะ เด็กๆสังเกตภาพเครื่องมือช่างแต่ละชนิด แล้วนำอักษร A ถึง L ที่อยู่ในภาพ มาใส่ในผังมโนทัศน์ ให้ถูกประเภทของเครื่องมือช่าง อ่าเด็กๆดูสิคะ เขาจะมีอักษร A ถึงอักษร L มาให้เด็กๆเลือกลงในแผนผัง มีทั้งหมด สามช่างค่ะ ช่างเย็บผ้า ช่างไม้ ช่างไฟฟ้า เด็กๆมาดูสิคะ เราจะดูที่ช่างเย็บผ้า มีอะไรบ้างคะเด็กๆที่คุณครูเกริ่นไปแล้วต้นคลิปค่ะ อักษร A ใช่ไหมคะเด็กๆ ช่างเย็บผ้า เก่งมากค่ะ เด็กๆเขียนอักษร A ลงไปเลยค่ะ ถ้าเสร็จแล้วเด็กๆขีดทิ้งไปเลยค่ะ อักษร B ถูกต้องไหมคะเด็กๆ อ่า ถูกค่ะ ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปอะไรอีกนะ ช่างเย็บผ้าเขาใช้อะไรคะ กรรไกรตัดผ้าคืออักษรอะไรคะเด็กๆ อักษร C กากบาททิ้งเลยนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งช่องคืออะไรคะเด็กๆ อะไรนะ ที่ช่างเย็บผ้าเขาใช้ อะไรคะ จักรเย็บผ้านั่นเองคืออักษรอะไรคะเด็กๆ อักษร H นั่นเองค่ะ อ่าเสร็จแล้ว ต่อไปคือ ช่างไม้ เด็กๆคะช่างไม้มีอะไรบ้างคะเด็กๆ อันนี้ใช่ไหมคะ อักษรดีอ่า ไม่ใช่ค่ะเด็กๆ แล้วอักษร E ใช่ไหมคะตะปู เก่งมากค่ะ ต่อไป F ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ แล้ว G G ใช่ไหมคะเด็กๆอ่าไม่ใช่ค่ะ และ H เราเติมไปแล้วใช่ไหมคะ โอ้ คุณครูลืมกากบาทออกไปค่ะ ต่อไป I I ใช่ไหมคะเด็กๆ กบสายไม้ เก่งมากค่ะ กากบาททิ้งไปเลยค่ะ ต่อไป อะไรอีกคะเด็กๆ เลื่อยใช่ไหมคะ ตัวอะไรคะ ตัว J นั่นเอง กากบาททิ้งไปเลยค่ะ และต่อไปคืออะไรคะเด็กๆ ค้อน เขาใช้ไหมคะอ่าใช้ค่ะ ตอกตะปูใช่ไหมคะเด็กๆ เสร็จหรือยังคะอ่าเสร็จแล้วเราไปดูต่อไปคือช่างไฟฟ้า ช่างไฟฟ้าเขาใช้อะไรบ้างคะเด็กๆ อักษรดีคือเทปพันสายไฟใช่ไหมคะ กาทิ้งลงไปเลยค่ะ ต่อไป อะไรคะเด็กๆ ไฟฉายนั่นเอง คืออักษร F อ่าเด็กๆช่วยคุณครูทำด้วยนะคะ ต่อไปอะไรคะเด็กๆอ่าไขควงตัวอักษรอะไรคะเด็กๆ อักษร G นั่นเองค่ะ และสุดท้ายอะไรนะ เก่งมากค่ะครีมใช่ไหมคะเด็กๆ เสร็จแล้วง่ายไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆไม่ทันเด็กๆ สอบถามผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ